ผู้ชมทุกท่าน เอาเป็นว่าเราขออภัยกับการที่เปิด spectator เล่น เราได้ค้นพบว่าเราขุดเหมืองผ่านไปเกือบทุกอย่าง แม้กระทั่งสิ่งที่มัน Amazing มากๆ แต่เราจะโชว์ให้ดูว่ามันคืออะไร เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย แป๊บนึง ยังไม่ใช่ มันลึกขนาดไหนเนี่ย ไม่ใช่ เอ๊ะ มันอยู่ไหน มันไม่น่าลึกขนาดนี้เนาะ นี่ไง ฟุ้ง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  โอเค มีแค่นี้นี่แหละ เดี๋ยวเราภารกิจของวันนี้คือสร้างห้องเก็บของใต้ดิน ใช่ เพราะว่าตอนนี้กล่องมันมีแค่3กล่อง กล่องใหญ่กับกล่องเล็ก ซึ่งทุกคนก็รู้ว่าห้องเก็บของมันน่าจะมีประโยชน์ขนาดไหน เพราะขยะเราเยอะมากและปกติเราไม่ใช่คนที่ชอบจัดของหาของอย่างยากเลย โอเค จะว่าไปของในตัวเราหายไปไหนเนี่ย ไม่รู้สิ เอ๊ะ อย่าบอกนะว่าของในตัวเราหายหมดเลย ตื้อดึง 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 ทำไม เหล็กตั้งเยอะ ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไรหรอก แต่เป็นว่าเราต้องฟาร์มของแบบขั้นสุดยอดก่อน เพราะว่าของหายไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> สุดยอดไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตาบอดหรือเปล่า แป๊บนึง จะว่าไปคลิปล่าสุดเราตายที่ไหนหรือเปล่า แล้วช่างมันเถอะ ขี้เกียจ ลงเหมืองยังไงไม่เอาอาหารมาแล้วก็ไม่เอาทอชมา สุดยอด ไม่เป็นไร ขี้เกียจแล้ว เราจะขุดแบบมืดๆนี่แหละ ฉันขี้เกียจ เมื่อไหร่ อ๋อ รู้แล้ว เห็นละ รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น จำได้หมดแล้ว จำได้ครบทุกอย่างแล้ว สรุปก็คือ ขุดตกลาวาของหายตายหมด เราขออุดไว้ มันลึกขนาดไหนเนี่ย ขอเอาบล็อกอุดไว้ก่อนแล้วกัน อย่าบอกนะว่านี่มันคือบ่อลาวาแบบขั้นสุดยอด โอเค งั้นเราขุดไปทางนั้นแล้วกัน อันนี้เราจะขุดแบบ2 คูณ 2แล้วกัน มันจะได้มีโอกาสเจอแร่เพิ่มขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตอนนั้นเราพกอาหารมาได้ถ้ำเท่าไหร่ ช่างมันเถอะ ทุ redstone โอเค มีประโยชน์อยู่ ทำไมเหมือนมันจะเละเทะ โอเค เละเทะ เราต้องการเหล็ก อย่างน้อย3ก้อนก็พอ มันมืด ไดโนเสาร์ เยอะแยะตาแปะไก่ ขออาหารหน่อย ขออย่างน้อยไก่สักนิดนึง เราใช้ดิฟสเลกสร้างอุปกรณ์ได้ใช่ไหม มันเป็นหินเหมือนกันอะ เอาไก่เก็บก่อน เอามาสัก 5 ชิ้น แล้วก็เอาดิฟสเลกยัดกลับเข้าไป ฮัลโหล คือมันเป็นป่าดงดิบ แล้วมันก็ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวนะ ทอช โอเค ยังมีทานอยู่ ใจวาย ไม่ ยังไม่พอ โอเค เอาถ่านยัดเข้าไป เอาขวานยัดเข้าไปแล้วไม่ต้องใช้หรอก โอเค กลับลงไปใหม่ ในที่สุดก็ลงมาถึง เราต้องการเหล็กอะ งั้นก็เหมืองใหญ่ๆก็ได้ บางทีนี่อาจจะยังลึกไม่พอหรือเปล่าเนี่ย y -60 -56 มันจะถึง bedrock อยู่แล้วนะ ว่า ลองขุดลงไปหน่อยดีกว่า ถ้าเกิดถึง bedrock แล้วยังไม่เจออะไรก็ สุดยอด นี่ฉันขุดมาถึง bedrock อะไรประมาณนั้นอะ พูดยังไม่ทันขาดคำเลย บางทีนี่มันอาจจะลึกเกินไปสำหรับเหล็กก็ได้ ลึกมาก เรากลับขึ้นไปช่วงที่มันยังเป็นหินปกติก่อนดีกว่า ในที่สุดก็วิ่งมาถึงชั้นที่ยังเป็นหินปกติ ไม่รู้เหมือนกันว่าหินไอ้พวกเหล็กมันจะอยู่ตรงช่วงไหน แต่เป็นว่า เราทำเป็นห้องตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้จะเป็นทางที่เราจะขุดหาอะไรก็ตามที่มันไม่ใช่เพชร แล้วก็หวังว่าจะเจอด้วย pickaxe พัง อาจจะต้องเอาโต๊ะ craft มา เสียงทำมันน่ากลัวเหลือเกิน ปกติ พวกเหล็กมันจะอยู่ช่วงวัยไหนไม่รู้ มันเดินอะไรเนี่ย คนกำลังพยายามจัดของด้วยความขี้เกียจ เอา เอโร มันมอง เอ้ยฉันเห็นกันนะ เอ้ยมาสิว้าว เอ้ยโอ้ หยุดมาเดินหน้าบ้านฉันไอ้ไดโนเสาร์ ยอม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 เอ้ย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  ตีปกติก็ได้อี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  อยากให้มันมีอะไร drop บ้าง ผลสรุปก็คือไดโนเสาร์ทำลายบล็อกได้ โอเค สุดยอด กรีดอะไร เดินมาเหรอ เราเห็นเต็มๆสองลูกตาว่ามันทำลายบล็อกได้อะ Holy shit ไปตาย ไปคุยกับรากต้น มันคือต้นอะไร jungle ไปคุยกับรากต้น jungle นุ วันนี้เราฆ่าไดโนเสาร์ไปแล้วประมาณ2ตัว นี่คือตัวที่2ไม่นับตอนอื่น มาต่อยไดโนเสาร์ต่อยไดโนเสาร์ แล้วอาหารเราหายไปไหนช่างเถอะ เมื่อไหร่มันจะตายเนี่ยต่อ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 ยมัน อืออืออืออ่ะอืออืออ่ะอืออ่ะอืออ่ะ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 ต่อยต่อยอือเอออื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 อ อือ อือ อืออือโอ้ยอย่าเอาหัวมามองสิอือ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 แกไม่มีทางรอดหรอกนี่ต่อยไดโนเสาร์จนจำมืดแล้วเนี่ย ไม่ดิ้นก็ได้ เมื่อไหร่มันจะตายเนี่ย ต่อยจนดึก มาใส่ให้หมด พลัง2นิ้ว ต่อยต่อยต่อยโอ้ยหันไปทางอื่นสิ โอ้จะดึกแล้วโอ้โหเอายันพระอาทิตย์ตกมันยังไม่ตายอีก หมัดเรา damage 1ใช่ไหม ยอดไปเลยอย่าบอกนะว่าไดโนเสาร์นี่เลือดเกิน200ตายสักทีสิจะได้ไปนอน โอ้โหเลือด อยากกินเนื้อไดโนเสาร์อะแต่ว่ามันไม่มีอะ อะไรกันเนี่ย เอาไก่มากินก่อน ต่อยยันมืดเลยอะสุดยอดไปเลยตัวฉัน อย่างน้อยก็ขอบคุณไดโนเสาร์ที่นะที่มันช่วยตัดไม้ให้อะดี ว้าวว้าวว้าวไม้เต็มเลย เอา sapling oak sapling อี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  ตอนนี้ไดโนเสาร์รอบบ้านมีอยู่ประมาณ2ตัว เท่าที่เห็น เอาอาหารสัก เอาไก่สัก3ชิ้น เนื้อ แกะสัก2แล้วกัน เมล็ดซีด ใช่ ปลูกพืช ทำไมเราไม่คิดเรื่องการปลูกผัก แต่ว่าเราไม่มีน้ำนี่หว่า เหล็กก็หายไปหมดแล้ว งั้นเอาเรื่องปลูกพืชไว้ก่อนแล้วกัน ถึงแม้ว่าตอนนี้สิ่งที่จำเป็นที่สุดคือการปลูก เรามีโบนมิลไหม เมื่อกี้เห็นไอ้ มีกระดูกไหมมีกระดูกไหมไม่มี ไม่เป็นไร เราจะไปสังหาร skeleton เอาของเก็บก่อน เอาไปแค่ skeleton เอาไปแค่ดาบ สังหาร skeleton ประมาณ2ตัวก็ได้ ตื้อดึง เมื่อกี้มันเนี่ย ทำไมต้อง อิชอิชอิชิงิอิชิงิ อิชิงิชิชิ อี อันนี้ไม่ใช่ต้นโอ๊กนี่หว่า อันนี้คือการเดินสำรวจเล่นเล่นเฉยๆแล้วกัน เอ๊ะอยากเห็นอยากเจอเหล็กอะ แต่ชอบ แหละ เมื่อกี้ไม่ได้กดอัดแต่ไม่เป็นไร เราได้บังเอิญขุดเจอกับถ้ำน้ำและในถ้ำน้ำมีเหล็กอย่างเยอะ แต่ว่าหลังจากนั้น น้ำมันก็ไหลลงไปในเหมืองนั้นและในเหมืองนั้นมันก็มืดหมดเลย ขี้เกียจลงไป เอาเป็นว่า เราจะใช้เหมืองนั้นเป็นเหมืองหลักแล้วกันเหมืองน้ำอ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเหล็กไปเผาก่อน ในที่สุด เราก็เจอเหมืองที่มันเป็นเหมืองจริงๆ เหมืองที่มีเหล็ก มีเหล็กอย่างเยอะเลย มืดละ นอน โอเค เผา เหล็ก แล้วในที่สุดเราก็จะได้อุปกรณ์เหล็กแล้ว รู้สึกอยากเอาดาบหินไปฟันไดโนเสาร์ ไม่รู้สิ แต่เริ่มรู้สึกเพราะอะไรไม่รู้ เราจะมีคอนเทนต์ด้วย นั่นแหละ คอนเทนต์ เอาละเอาละไม่รู้ทำไมเราถึงต้องมา แต่ว่าเราจะเอาดาบหินที่มัน กำลังจะพังไม่กำลังแต่ว่ามัน ใช้งาน ไปสู้กับไดโนเสาร์ ซึ่งตรงนี้มันมี2ตัว มันเห็นแล้ว มันเห็นแล้วแล้ว มันเห็นแล้วแล้ว แอบในดงป่า แอบในป่า นี่แหละ ฉันคือทา ฉันไม่ใช่ชาซานฉันเอ้ย Enderman Enderman ฉันจะเอา Ender Pearl ช่างมันเถอะ สวัสดีเจ้าไดโนเสาร์ ยึดชิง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 เฮ้ย Enderman Enderman มันมาตอดอะ Enderman ตอด Enderman ตอดอะ ฉันเกลียดแก ฉันจะไม่ออกจากที่กำบังแน่ส่วนไอ้ไดโนเสาร์มองหน้าฉัน ไม่ได้กลิ่นหรอก โอ้ย ฉันจะตี Enderman นะ มันมีตัว น้ำลายย้อยเลย อย่าบอกนะว่าด้านหลัง มีด้านหลังด้วย ชิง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 วุบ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  อีติงเออเออ ไม่ได้กูดนั่นคือการฆ่าเวลา เผาเสร็จยัง 23 ก้อน เยี่ยม เดินเล่นทำไมหน้าบ้านเนี่ย โอ้เสียงเหล็ก13ก้อนนี้ อย่า โอเค แต่ก่อนอื่นเราต้องมีชุดเกราะ แล้วก็ถังน้ำถังน้ำถังน้ำสำคัญมาก ถังน้ำ เอาถังน้ำมาก่อน แล้วก็ เอาเหล็กมา เอา stick แล้วเราสร้าง pickaxe เหล็ก ปึ๊บ โอเค pickaxe เหล็ก ดาบเหล็กไหมเฮ้ยพอดีสร้างเกาะเลย เกาะ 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 ปึ๊บครับ เอาในอันนี้แล้วกัน เกาะนี่ไงโล่ มันไม่ใช่เกาะนี่หว่า มันคือโล่ โอเค เผาเหล็ก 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 เก็บ เอาปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ แล้วหลังจากนั้นเราก็ เรามีโล่แล้ว เราจะไปตักน้ำมา เราจะสร้างฟาร์มในบ้าน โอเค เป้าหมายใหม่ ฉันคิดว่าตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นฟาร์ม monster ที่มี monster นับล้านตัวอยู่ในนั้น เอ๊ะ ตักน้ำ ตักน้ำได้แล้ว1ถัง นี่แค่1ถัง แล้วเราก็ต้องเดินไปเดินมาเพื่อสร้างบ่อน้ำ infinity ด้านบน จะได้ไม่ต้องลำบากเดินมาตักด้านล่าง สุดยอด เราจะสร้างไม่ไกลจาก ทางเข้ามาก เพราะมันจะได้ไม่ต้องเดินไกลเท่าไหร่ เอาตรงนี้แล้วกัน เราก็จะขุดดินออกไอ้ขุดหิน แล้วเราก็จะเอาดินมาวางถมไว้ เราจะสร้างฟาร์มก่อนแล้วกัน แล้วค่อยสร้างบ่อน้ำ infinity เราขี้เกียจ เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันมีวิธีทำบ่อน้ำ infinity แบบใช้แค่ถังอันเดียวไหมเราขี้เกียจเดินไปเดินมา ไม่รู้สิ แล้วก็ เราก็จะขุดอันนี้ออก ชึบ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  ทานแฮะ เพราะเราจะเห็นไดโนเสาร์ตัวเด็กนะ ไม่ใช่ เอ้ย ออกไป เดี๋ยวนะไดโนเสาร์ตัวเด็กเรา tame ได้นี่ เราได้อ่านอยู่ เขาบอกว่าไดโนเสาร์เราจะต้อง ถ้าเกิดจะ tame ไดโนเสาร์ต้อง tame ตัวตั้งแต่เด็ก เราจะ tame แก ฉันจะ tame แกไดโนเสาร์ตัวเด็ก อู้ตัวใหญ่เท่าประตูเนี่ย งั้น tame ทางกระจกแล้วกัน tame ในที่สุด yes สวัสดี นายเป็นสัตว์เลี้ยงของฉัน <gasps> ฉันจะตั้งชื่อแกว่า ยูนิ ไดโน ชื่อแบบ perfect ซับ โอ้เข้ามา เข้ามา เข้ามาไอตัวเตี้ย ไม่เตี้ย ตัวใหญ่เท่าประตู เพื่อนมานี่ behaving คืออะไร follow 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 Passive ตามมา ไอตัวใหญ่เท่าประตู hello hello แกต้องการอะไร สวัสดีเจ้ายูนิไดโน นายคือเพื่อนใหม่ของฉัน นายต้องเป็นไดโนเสาร์ฝึกหัดไม่ใช่ ติดอะไรเนี่ย ทำไมมันเป็นแบบนี้ เอ้ย มานี่ เอ๊ะ แกจะไปไหน ยูนิไดโน แกต้อง เดินตามฉันสิ follow follow submit มานี่ หวัดดี ทำไมมันกระโดดอะ sit stand stand up เราต้องการให้มัน sit wander อะไรคือ wander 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 คืออะไร ไม่ตาม hello อยากให้มันเดินตามมาทำยังไงเหรอ ไม่รู้ Follow Nature Passive Submit มานี่ เออเดินตามสักทีในที่สุด ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ได้ไดโนได้ลูกไดโนอู้เป็นสัตว์เลี้ยงเลย เดินเข้ามาได้ไหม นี่อย่าเดินไปไกลสิ มานี่มานี่มาตรงนี้มาตรงนี้ มานี่สิ เอาไก่ไป มานี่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  ขออนุญาต tame ไดโนเสาร์แป๊บนึง เอาเป็นว่าคลิปจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขออนุญาต tame ไดโนเสาร์ก่อนแล้วกัน เราจะฝึกมัน เข้ามาก่อนเข้ามาในบ้านก่อน เข้ามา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  ไม่เข้ามา โอเค คลิปจบ